สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ครับ Manchester City ใกล้บรรลุข้อตกลงจาก SERGIO GOMEZ แบ็กซ้ายจากอันเดอร์เลช SERGIO GOMEZ ผู้ทำ สิบห้า แอสซิสต์ให้กับอันเดอร์เลชเมื่อฤดูกาลที่แล้ว กลายเป็นตัวเลือกที่เป๊ป กวาดิโอลาต้องการคว้ามาร่วมทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้ใกล้จะคว้าตัวเซ็นสัญญากับ SERGIO GOMEZ ด้วยค่าตัว สิบ ล้านปอนด์ เขากล่าวว่ารายละเอียดขั้นสุดท้ายกำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาและข้อตกลงควรจะบรรลุเร็วๆนี้ นับตั้งแต่ซินเชนโกออกจากเอติฮัดสเตเดียม แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้ออกตามล่าแบ็กซ้ายธรรมชาติเพื่อเติมเต็มช่องว่างของเขา เจ้าแคนเซโลเป็นแบ็กขวาโดยธรรมชาติ เป็นตัวเลือกแรกของกวาดิโอลาในขณะนี้แต่ในฤดูกาลที่อัดแน่นไปด้วยแมตช์การแข่งขัน สโมสรแมนซิตี้จึงมีความจำเป็นที่จะต้องหาแบ็กซ้ายเพื่อมาเติมเต็มและมีการหมุนเวียนนักเตะเพื่อใช้งาน หากคลอยวอลเกอร์ได้รับอาการบาดเจ็บ คันเซโลก็จำเป็นที่จะต้องมาเล่นในแบ็กขวาแทน ฝั่งด้านซ้ายก็จะขาดตัวแทนในตำแหน่งนั้นในทันที นาธานอาเก้และแอมเมริกลาป็อกเคยเล่นในตำแหน่งนั้นมาก่อน แต่หากตำแหน่งเซนเตอร์เกิดมีอาการบาดเจ็บขึ้นมา แอมเมริกลาป็อกและนาธานอาเก้ก็จำเป็นจะต้องหมุนเวียนในตำแหน่งนั้นเช่นกัน มันจึงมีความจำเป็นมากที่จะต้องหาแบ็กซ้ายคนใหม่เพื่อเข้ามาเสริมในฤดูกาลนี้ แม้ว่าโกเมสจะไม่ได้มาตรฐานตามที่คาดหวัง แต่เขาจะช่วยแบ่งเบาภาระและทดแทนตำแหน่งในช่วงที่ต้องการหมุนเวียนนักเตะ ในกรณีที่มีแมตช์การแข่งขันจำนวนมากรวมไปถึงรายการบอลถ้วยต่างๆที่จะเกิดขึ้น ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับฟังจนจบ รบกวนทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ